สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะพามา ทำ ฮอร์โมนนมสดนะคะ เอาไว้บำรุงผักสลัดของเราค่ะ เพราะว่าที่ย่าจ๋าทำไปไว้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็คือมันนานแล้วแหละ มันความเป็นกรดมันก็จะเยอะแล้ว มันก็จะเปรี้ยวเยอะแล้ว เดี๋ยวย่าจ๋าจะมาทำใหม่ค่ะ เอ่อ เล่า ความเป็นไปเป็นมาของนมเนี่ยค่ะ พอดีย่าจ๋า นมนี้ซื้อมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกสี่ นะคะ ย่าจ๋าใส่ตู้เย็นไว้ตลอด ก็เห็นเห็นนมนี้ย่าจ๋าก็ จะนึกถึงพี่สาวทุกทีเลย เพราะว่า วันที่ย่าจ๋าไปซื้อนม วันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ มิถุนายนค่ะ ย่าจ๋าไปซื้อนม ตั้งใจไปซื้อนมนี่แหละค่ะ ไปดูว่าเออมันจะหมดอายุแล้วมันจะลดราคานะคะย่าจ๋าก็ซื้อมา ตอนนั้นน่าจะ ที่จริงที่จริงถังสองลิตรนี้ก็น่าจะประมาณ แปดสิบเก้าสิบบาทแปดสิบกว่าบาทหรือเก้าสิบบาทนี่แหละค่ะแปดสิบเก้าหรือเก้าสิบกว่าบาทเก้าสิบห้าบาทนี่แหละค่ะย่าจ๋าจำไม่ได้ แต่วันนั้นมันลดราคามันเป็นสินค้าป้ายเหลืองนะคะ ตอนนั้นตอนนั้นซื้อที่บิ๊กซีนะคะเนี่ยค่ะ ป้ายเหลือง หกสิบเก้าบาทก็ยังถือว่าแพงนะคะ ยังถือว่าแพงแต่วันนั้นย่าจ๋าต้องการที่จะทำฮอร์โมนนมเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นผักสลัดย่าจ๋ากำลังเริ่มโตย่าจ๋าจะมาเร่งทำฮอร์โมนนม ไปเพิ่มรสชาติให้ให้ผักสลัดเขาหวานกรอบนะคะ ย่าจ๋าก็เลยแบบหกสิบเก้าที่จริงก็ถือว่าแพงแต่เมื่อวานย่าจ๋าไปแมคโครย่าจ๋าซื้อเอ่อมันแค่สี่สิบ สี่สิบห้าบาทสี่สิบห้าบาทสี่สิบหกบาทนะคะ นม ก็ได้มาถังนี้สองลิตรนะคะ ก็สี่อันนี้อันนี้อันนี้หกสิบเก้าบาทนะคะสองถังย่าจ๋าก็ได้มาย่าจ๋าไปซื้อนมที่บิ๊กซีนี่แหละค่ะกำลังจะไปจ่ายเงินพอดี หลานชายนะคะเขาโทรมาพอดีเลย โทรมาหาบอกว่า น้า ทำอะไรอยู่บอกอยู่มันซื้อของที่บิ๊กซีเขาก็บอกว่า แม่แม่ติดโควิด แม่อยู่ที่โรงพยาบาลแม่ติดโควิด เขาวันแรกนะคะที่พี่สาวไปหาหมอวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนบ่ายๆ พอช่วงประมาณ สามโมงเย็นย่าจ๋าก็ไปบิ๊กซีนี่เลยค่ะ พี่สาวไปหาหมอประมาณบ่ายโมงได้มั้งคะประมาณนั้น ย่าจ๋าก็ พี่หลานชายเขาโทรมาบอกว่า น้าได้อยู่ได้คุยได้เจอแม่ไหมได้ได้อยู่ใกล้แม่ไหมเขาถามว่างี้ได้อยู่ใกล้แม่ไหมเจอแม่บ้างไหมก่อนหน้านี้ก็บอกก็เจอเจอทุกวันนั่นแหละ เจอทุกวันนั่นแหละแล้ว เมื่อวานก็เจอวันก่อนน้าก็ไปบ้านนั่นเองก็ไปบ้านมาไปบ้านไปบ้านพี่สาวมานะ บอกว่าก็เจอเขาวันก่อนก็เจอมาเอาเอกสารที่บ้านอยู่ก็คือก็คือบอกหลานไปว่าแบบนี้ แล้วเขาก็บอกว่าอ้าวนั้นน้าก็สุ่มเสี่ยงเพราะว่าตอนเนี้ยแม่ติดโควิดอยู่ แม่ติดโควิดอยู่ที่โรงพยาบาลแม่เพิ่งรู้ผลแม่โทรมาบอก แบบย่าจ๋าแบบ ก็ ก็ตกใจนะคะว่า พี่สาว ติดโควิดก็ก็ตกใจค่ะตกใจ ตกใจแล้วก็ก็เลยแต่แบบก็ถามว่าอ้าวแล้วเป็นยังไงล่ะแล้วตอนนี้ทำยังไงอยู่ ก็บอกอยู่ที่โรงพยาบาลศิริลักษณ์แล้วก็ นอนโรงพยาบาลเลย แล้วรอรอเขา เอ็กซเรย์ปอดรอเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือวันแรกเนาะพอรู้ผลเขาก็ให้นอนโรงพยาบาลก็รอผลเอ็กซเรย์รออะไร แบบว่าย่าจ๋าก็ตกใจ ก็กลับมาบ้าน ก็รีบโทรบอกหลานสาวบอกว่า เออ หลานสาวที่เขาอยู่บ้านนะคะแต่เขาก็ติดโควิดนะคะแต่ตอนแรกเขาก็ยังไม่มีอาการนะคะกับพี่เขยก็เลยโทรบอกเขายังไม่รู้เพราะว่าพี่สาวโทรบอกหลานชายก่อนเลยหลานชายคนแรกหลานชายก็โทรมาบอกนี่โทรมาบอกนะบอกนะนินแม่ติดโควิดนะ เออพอกลับมาบ้านยังไม่กลับมาบ้านหรอกค่ะก็คืออยู่ที่บิ๊กซีแล้วก็เลยรีบโทรบอกหลานสาวบอกว่า เออแม่ติดโควิดนะตอนนี้แม่อยู่โรงพยาบาลบอกพี่พี่ต้องโทรบอกยัง พี่ต้องก็บอกว่ายังยังเอ่อใบตองก็บอกว่ายังไม่โทรบอก บอกว่าอ้าวลูกสาวเขาก็บอกอ้าว ยังไงล่ะทีเนี้ยเขาว่างี้ หลานสาวเขาก็บอกว่าแบบนี้ แล้วทีนี้ก็เลย ก็เลยบอกให้หลานว่าเอาแอลกอฮอล์ไล่ฉีดตามประตูบ้านตามตรงไหนที่ คิดว่ามันเป็นสุ่มเสี่ยงสัมผัสติดฉีดให้หมดเลยนะเช็ดตามประตูรั้วประตูลูกบิดประตูอะไรทุกอย่างเช็ดให้หมดเลยก็บอกให้หลานเขาทำแบบนี้แล้วกลับมาบ้านก็ มาบอกปู่ บอกว่าเอาแอลกอฮอล์ไปฉีดในรถเลยแล้วก็ฉีดตรงประตูอะไรให้เรียบร้อยเพราะว่าปู่เขาก็ วันวันอาทิตย์พี่สาวไปหาหมอใช่ไหมคะแต่วันเสาร์อ่ะพี่สาวเขาให้ให้ปู่จ๋าเนี่ยค่ะ ขับรถพาไปหาหมอที่คลินิกก่อนพี่สาวก็นั่งนั่งหน้าแหละค่ะนั่งนั่งข้างคนขับ พาพาไปหาหมอก่อน พาไปหาหมอที่คลินิกก่อนเขาคิดว่าเออน่าจะเป็นไอไข้ธรรมดาอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะติดโควิดนะคะ เพราะว่า เขาก็ให้พาไปหา ปู่ก็ขับรถไปส่งซึ่งไม่ไกลค่ะก็คือประมาณไปกลับประมาณสองกิโลสามกิโลนี่แหละค่ะไปกลับ ปู่เขาก็พาไปพอไปส่งที่คลินิกปู่เขาก็กลับไม่ได้รอไม่ได้รอพี่สาวนะคะปู่เขาก็กลับ กลับมา กลับมาก็เออปกติก็ไม่ได้อะไรก็ปกติก็ยังไม่รู้นะคะว่าตอนนั้นว่าติด พอพอพี่สาวไปแล้วทีนี้ก็เลยโทรไปถาโทรไปหาพี่สาวว่า เออ หาหมอเป็นไงบ้าง พี่สาวก็บอกว่าหมอที่คลินิกเขาไม่รับรักษาเขาบอกว่าอาการแบบนี้ให้ไปโรงพยาบาลเลยเพราะว่า มันเป็นสุ่มเสี่ยงเหมือนคล้ายๆโควิดอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าตอนนั้นมัน มันระบาดเยอะอยู่นะคะก็เลยเขาก็ไม่รับรักษานะคะคลินิกเขาไม่รับตรวจ พี่สาวก็กลับมากลับมาก็นั่งรถประจำทางเลยค่ะกลับมา ไว้หน้าหมู่บ้าน แวะหน้าหมู่บ้านยังโทรมาถามเราอีกว่าเออ มีกล้วยหน้าหน้าหมู่บ้านราคาถูกมันเอามาลดราคาหวีละสิบบาทหวีใหญ่มากลูกสวย เขาก็เลยบอกจะเอาไหมบอกเอาเขาก็ซื้อมาให้เขาก็หิ้วมาได้สามหวี ย่าจ๋าก็เออฝากมาเขาซื้อมาให้สามหวี ย่าจ๋าว่าจะเอามาหมักปุ๋ยมาทำน้ำปั่นด้วยนะคะเขาก็ซื้อมาได้เต็มที่เขาบอกเขาหิ้วได้แค่นี้นะเพราะนั่งวินมอเตอร์ไซค์เข้ามา แล้วเขาก็นั่งไปที่บ้านเขาจักรยานเขาก็จอดอยู่บ้านย่าจ๋าย่าจ๋าก็เลย เอาจักรยานเขาไปส่งแล้วก็เอากล้วยเอากล้วยกลับมาแล้วย่าจ๋าก็เดินกลับมาเพราะบ้านอยู่กันคนละซอยค่ะ ทีนี้ พอย่าจ๋าเนี่ยค่ะมันประวัติของของเรื่องนมเนี่ยค่ะย่าจ๋าก็ประมาณนี้แหละเพราะว่าวันแรกย่าจ๋าก็จำขึ้นใจเลย ว่าวันแรกที่ ที่ย่าจ๋าไปซื้อนมสองขวดนี้ค่ะกะว่าจะเอามาบำรุงผักสลัดนะคะ ผักสลัด ทีนี้ พอมาบำรุงผักสลัดย่าจ๋าก็จะเอามาทำย่าจ๋าก็ตั้งใจไปซื้อว่าถ้ามันมีลดราคาย่าจ๋าก็จะเอามาซึ่งลดไปแค่ประมาณยี่สิบบาทเองค่ะยี่สิบ สามสิบบาทนี่แหละค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรก็คือมันลดเนาะวันนั้นย่าจ๋าก็ตั้งใจจะเอามาทำ บำรุงฮอร์โมนบำรุงผักสลัดให้มันหวานกรอบอยู่แล้ว ย่าจ๋าพอพอกลับมาบ้านนะย่าจ๋าก็ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรแล้วค่ะตั้งแต่วันนั้นเลยพอย่าจ๋าได้นมมาใช่ไหมคะวันนั้นตั้งแต่รู้ว่าพี่สาว เป็นโควิดปุ๊บ แล้วพอผลเอ็กซเรย์เขาออกนะคะเขา เขาก็ว่าปอดเริ่มเป็นฝ้าย่าจ๋าก็ยิ่งห่วงหนักเข้าไปใหญ่เลยปอดเป็นฝ้านะมันลงมันเริ่มลงปอดปอดเป็นฝ้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยหมอเขาบอกมาก็ให้กินฟาวิพิลาเวียตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปนะคะ กิน กินเก้าเม็ดเลยเช้าเย็นกินตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปเลยพอรู้เอ็กซเรย์ปอดแล้วเป็นยังไงเขาก็ให้กินเลยนะคะ แล้วย่าจ๋ากลับมาถึงย่าจ๋าก็เอานมเข้าตู้เย็นไว้เลยค่ะตั้งจนถึงจนถึงเมื่อวานเนี่ยค่ะวันที่เท่าไหร่เมื่อวานยี่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าใช่ไหมคะเมื่อวาน เอ่อจนถึงเมื่อวานย่าจ๋าก็ยังอยู่มันก็ยังอยู่ในตู้เย็นบ้านย่าจ๋าอยู่ซึ่งเขาหมดอายุไปนานแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ สามสิบเดือนหก เนี่ยค่ะมันหมดอายุสามสิบเดือนหกสองพันหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะหมดอายุสามสิบเดือนหก สองพันหนึ่งค่ะสามสิบเดือนหกสองพันหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกันค่ะสามสิบเดือนหกสองพันหนึ่งเนี่ยเหมือนกันค่ะ ซึ่งย่าจ๋าไปซื้อมันวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนหกสองพันหนึ่งอีกสามวันมันจะหมดอายุเขาก็เอามาลดราคานะคะ ย่าจ๋าก็เลย ก็เลยแบบ รู้สึกเลยว่า ย่าจ๋ากลับมาย่าจ๋าก็ไม่มีไม่พอรู้ว่าพี่สาวติดโควิดแล้วก็ปอดเริ่มติดเชื้อย่าจ๋าแล้วรู้แบบเป็นห่วงทันทีเลยเพราะว่าเขาเป็นเบาหวานความดันเขาเข้าหาหมอ กินยาเบาหวานอยู่แต่ว่าเขา เขาไม่ได้อ่ายังไงอะพอกินยาความดันเบาหวานแล้วเขาก็ไม่ได้ คือแต่เขาไม่ได้ฉีด ไม่ได้ฉีดอ่า เขาเรียกอินซูลินใช่ไหมคะ ไม่ได้ฉีดอินซูลิน อ่านั่นแหละเขาไม่ได้ฉีดค่ะแต่ว่ากินยาไปหาหมอสามเดือนไปหาทีนึงก็ได้ยามากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือรู้ว่าเขาเป็นเบาหวานความดันแล้วยายจ๋ายิ่งแบบวิตกตั้งแต่วันนั้นเลยกังวลมาก บอกยอมรับเลยว่ากังวลมาก ก็คือนั่นนะคะยายจ๋าก็ขอเท้าความนิดนึงนะคะเพราะว่าพูดมามันก็นึกถึง คิดถึงพี่สาวนะคะ เพราะว่าจน ก็นมก็อยู่ในตู้เย็นจนถึงเขาเสียชีวิตมาวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมหกสี่นะคะเขามาเสียชีวิต ยายจ๋าก็ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรนมก็ยังอยู่ในตู้เย็น กี่เดือนแล้วคะเนี่ย มิถุนา ยี่สิบเจ็ดมิถุนากรกฎาสิงหากันยา กันยาเนี่ยอีก อีกสองวันอีกวันสองวันเนี่ยค่ะจะครบสี่เดือน จะครบสามเดือนหรือสี่เดือน กรกฎาสิงหากันยากรกฎาสิงหากันยาจะครบสามเดือน อีกพรุ่งนี้นะคะจะครบสามเดือนละ นมก็อยู่ในตู้เย็นยายจ๋าเพิ่งเอาออกมาเมื่อวานค่ะเมื่อวานวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากันยานะยายจ๋าเพิ่งเอาออกมาตั้งไว้ตอนแรกยายจ๋าจะทำ จะทำ ยายจ๋าจะทำเมื่อวานแล้วล่ะตอนเย็นแต่เมื่อวานยายจ๋าไปทำปุ๋ยหมัก ในกระสอบนะแล้วฝนมันก็ตกแล้วก็ยายจ๋าก็ทำจนมืดเลยแล้วพอดีหลานสาวมาก็เลยคุยกับหลานไปก็เลยไม่ไม่ทำนะคะพอดีวันนี้ยายจ๋าก็เลยจะมาทำเนี่ยค่ะประวัติความเป็นมาของนมสอง สี่ลิตรเนี่ยค่ะ ถังละสองลิตรเนาะ สี่ลิตรยายจ๋าก็ ก็ซื้อมาไว้นะคะจะสามเดือนละเพิ่งเอาออกตู้เย็นเมื่อวานเมื่อวานก็ทิ้งไว้ทั้งคืนมันก็ยังมันก็ยังไม่เสียนะคะยังไม่ไม่เป็นก้อนค่ะยังปกติดีอยู่ เดี๋ยวยายจ๋าจะเปิดดม พูดมา พูดมาก็คิดถึงพี่สาวค่ะ ก็เลยแบบ ขอเท้าความนิดนึงนะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะแบ่งนมทำฮอร์โมนนมสดนะคะแกลลอนนึงนะคะสองลิตรเดี๋ยวยายจ๋าอันนี้ก็แบ่งไว้ทำ อย่างอื่นอีกนะคะทำสองขวดทำสองลิตรก่อน เดี๋ยวแบ่งทำขยายหัวเชื้อปลาอีก ก็คือปลาปลาเข้าไปสิบนาทีแล้วยายจ๋าพูดถึงประวัติความเป็นมาของนมนะคะขอเท้าความนิดนึงก็ มันเป็นความทรงจำที่ไม่ดีของยายจ๋านะคะ ยายจ๋าจะ ก็เลยแบบ ขอพูดนิดนึง เนี่ยค่ะ ค่ะเมื่อกี้เพื่อนบ้านมาเรียกเอาของมาให้อีกแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะตอนนี้ยายจ๋าก็จะมีน้ำตาลทรายแดงนะคะแล้วก็มีนมสองลิตรแล้วก็มี อ่าเนี่ยค่ะยาคูหนึ่งขวด วันนี้ยายจ๋าก็ทำสองลิตรยายจ๋าจะเติมจุลินทรีย์ให้เข้าไปแค่ ก็คือเนี่ยค่ะ ปริมาณเขามีจุลินทรีย์เป็นหลายร้อยล้านตัวอยู่แล้วนะคะเพราะว่าไม่ต้องเติมเยอะก็ก็ก็ได้ค่ะเพราะไม่ไม่บูดแน่นอนหอมด้วยซ้ำ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวจ๋าตั้งกล้องก่อน อ่ะตรงนี้น่าได้อยู่นะคะ ค่ะเดี๋ยวก็ ย่าจ๋าก็ จะเติมน้ำทรายน้ำตาลทรายนะคะที่จริงที่จริงสูตรเขานะคะก็คือ ก็คือเวลาเขาทำเขาทำกันน้อยๆค่ะ เอ่อหนึ่งกล่องต่อน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะแต่ย่าจ๋าวันนี้มีหนึ่งลิตรย่าจ๋าก็คำนวณไม่ถูกหรอกค่ะว่ามันเป็นเท่าไหร่ ย่าจ๋าย่าจ๋าตกคณิตศาสตร์ค่ะ <laughs> ก็ไม่ตกหรอกค่ะแต่ว่าคณิตศาสตร์ไม่เก่งก็คือเราก็จะใส่ไปเลยน้ำตาลทรายแดงเรากะปริมาณเอาค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขากลิ่นไม่ดีเรามาเติมทีหลังได้ค่ะเป็นให้อาหารให้จุลินทรีย์ได้ค่ะ อ่ายาคูยาจ๋าก็จะใช้หนึ่งขวดนะคะ นมก็จะเป็นสองลิตร เดี๋ยวยาจ๋าเปิดดมดูก่อนนะคะว่า เขาหอมอยู่ไหม อืมยังหอมอยู่ค่ะยังไม่เสีย ยังไม่เสียแต่ว่า ปากขวดเขาจะเริ่มมีข้นบ้างแล้วแต่ว่าไม่เสียค่ะไม่เสียเขย่านิดนึง เดี๋ยวยาจ๋าก็จะเติม เติมนมลงไป ในขวดนี้เลยนะคะแต่ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่า มองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวจ๋าดูก่อน ขวดสูงไปนะ ขวดสูงไปเดี๋ยวจ๋า ปรับกล้องขึ้นอ่าเนี่ยค่ะอ่าอย่างนี้เห็นนะคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจ๋าเติมนมลงไปใน ในขวดนี้ค่ะ โอ้ยจ๋าลืม ยจ๋าจะเติมเติมน้ำตาลทรายก่อนดีกว่าจะได้ล้างกลวยนี้ลงไปด้วย ดูดูก่อนว่า น้ำตาลทรายยายจ๋าจะใช้สัก อันนี้ถังนี้ ถ้ามันสองลิตรยายจ๋าจะใช้สักห้าสักหกช้อนหกช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ ยายจ๋าจะลองใส่ลงไปนะคะว่าเขาจะลงไหมหนึ่ง สอง ยายจ๋าว่าจะเติมก่อนก่อนที่มันจะเปียกนะคะจะได้เอานมล้างลงไปเลย สองแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า หกช้อนยายจ๋าใส่หกช้อนนะคะหกช้อนโต๊ะ หกช้อนโต๊ะ อ่ะแถมให้อีกหนึ่งช้อนก็ได้ เป็นเจ็ดช้อนโต๊ะนะคะยายจ๋าใส่น้ำตาลทรายแดงเจ็ดช้อนโต๊ะ แล้วก็จะใส่ นมเปรี้ยวเนี่ยค่ะยาคูเนี่ยหนึ่งขวด ยายจ๋าว่าหนึ่งขวดก็เยอะนะคะ หนึ่งขวดนะคะ เติมลงไปล้างน้ำตาลลงไปด้วยค่ะ หนึ่งขวด เพิ่มจุลินทรีย์ให้เขานะคะ เขาจะได้มีจุลินทรีย์ ในถังหมักแล้วเขาก็จะได้หอมด้วยค่ะ แล้วก็เอานมที่เหลือเนี่ยค่ะ เติมลงไป ให้เขาเข้มข้นเลย ล้างกรวยลงไปด้วยเพราะน้ำตาลเขาติดอยู่แต่เดี๋ยวจ๋าขอตัวเขย่าเอ้ยไม่ใช่ เขย่าก่อนนะคะเขย่าให้น้ำตาลละลายก่อนแล้วก็เขย่าเลยค่ะ พูดถึงยายจ๋าพูดถึง พี่สาวยายจ๋าก็ร้องไห้ทุกทีนะคะ เพราะว่า เมื่อเช้าคุยกับพี่เขยก็ ร้องไห้คิดถึง ยายจ๋าจะพยายามไม่พูดถึงเขาแต่ว่า พอมาเห็นพวกเนี้ยค่ะนมเนี่ยค่ะยายจ๋าก็ อดไม่ได้ทุกที ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า อืม มันมันมันอดไม่ได้จริงๆ ก็คือทำฮอร์โมนนมนะคะวันนี้ ก็พี่สาวคงมาช่วยทำด้วย พี่สาวคงมาช่วยทำปุ๋ยบำรุงผักด้วย นี่ค่ะก็เขย่า เขย่านะคะเขย่า เพราะเวลาเขย่าให้น้ำตาลละลายให้ยาคูเขาเข้ากันอ่ะพอน้ำตาลละลายแล้วแล้วจ๋าก็เติมนมลงไปให้หมดเลย เติมลงไปให้หมดเลยค่ะยายจ๋าทำทำใส่ถังนี้ไว้ต่อไปยายจ๋าจะทำฮอร์โมนสด ฮอร์โมนนมสดใส่ถังนี้ ทุกรอบที่ยายจ๋าทำยายจ๋าจะทำใส่ ใส่ถังนี้ก็แล้วกันค่ะที่จริงยายจ๋าก็เตรียมขวดไว้นะคะว่าใส่แต่ขวดมันไม่ค่อยดี ค่ะอันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฮอร์โมนนมสดของเราค่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเขย่าให้มันเข้ากัน ทั้งนมทั้งนมเปรี้ยว นมสดนมเปรี้ยวน้ำตาลทรายแดงให้มันเข้ากันนะคะเขย่าแบบนี้แหละทุกวัน นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ก็ช่องอากาศเขาเดี๋ยว เอ่อเวลาเขาหมักนะคะ เขาจะเกิดแก๊สค่ะ เราต้องมาคอยคายฝาอย่างเงี้ยค่ะ สองวันคายฝาทีนึงก็ได้แต่อันนี้ก็ อืมหอมจังเลย สองวันคายฝาทีนึงก็ได้ค่ะไม่เป็นไรคายฝา หรือว่าเราจะเราจะปิดฝาหลวมๆไว้ก็ได้ค่ะหมักไว้ ที่จริงอ่ะหมักแบบนี้สามวันหรือเจ็ดวันเขาก็นำไปใช้ได้เลยนะคะแต่ยายจ๋าก็คือหมักทิ้งไว้จนกว่าผักยายจ๋าจะลงแปลงนั่นแหละค่ะยายจ๋าถึงจะนำไปใช้นะคะ ก็ทยอยใช้เรื่อยๆจนผักโตได้หลายรอบเลยค่ะ ถ้าใช้ไม่เยอะค่ะแต่ว่าพยายามลดบ่อยๆก็คือได้รอบนี้แล้วค่ะเดี๋ยวยายจ๋าจะทำไว้อีก หมักไว้แบบนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะฮอร์โมนนมสดจ้าจ๋า ฮอร์โมนนมสดบำรุงพืชผักให้หวานกรอบ มีรสชาติดีไม่ผักไม่ขมนะคะแล้วก็ผักเขียวงามเพราะว่าเขามีโปรตีนมีวิตามินอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะจุลินทรีย์ดีๆอยู่ในนี้ ก็เสร็จแล้วค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ากลิ่นไม่ค่อยดีเราเติมน้ำตาลไปอีกได้นะคะแต่เติมทีละน้อยเติมไม่ต้องเยอะเพราะว่าการย่อยสลายของน้ำตาลเขาจะ ย่อยสลายไม่หมดค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พาทำฮอร์โมนนมสดนะคะ อ่า อ่อยแม่ร่วง ก็ทำฮอร์โมนนมสดเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของย่าจ๋าจนจบนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ถ้าใครยังไม่กดติดตามก็กดช่วยกดติดตามให้ย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะ ฮอร์โมนนมสดบำรุงผักสลัดให้หวานกรอบพืชผักได้ฉีดพ่น พริกมะเขือ ตามเวลาออกดอก ให้ติดผลติดดอกได้ดีนะคะ ค่ะ ฮอร์โมนนมสดสูตรนี้เป็นพื้นๆธรรมดานะคะย่าจ๋ายังไม่ได้ปรับปรุงสูตรทำอะไรแต่เวลาย่าจ๋าจะใช้ย่าจ๋าค่อยมาทำอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เป็นเบสิกเลยค่ะพื้นฐานทำง่ายๆใช้ในครัวเรือนใครปลูกผักเล็กๆน้อยๆในคอนโดหรืออะไรก็ทำขวดเล็กๆกล่องเดียวก็ได้ค่ะนมกล่องเดียว น้ำตาลทรายช้อนน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะนมก็หนึ่งช้อนโต๊ะ นมหนึ่งกล่องนมเปรี้ยวหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะหมักไว้สามวันใช้ได้ ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปช่วยติดตาม ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมของคลิปของยายจ๋าจนจบนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะการทำฮอร์โมนนมสดนะคะ